สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระ วันนี้เรามีความภูมิใจอยากจะ นำเสนอเรื่องนี้ครับ คือยี่ห้อ MBG ซึ่งย่อมาจากคำว่า MAIALE Brava Gente ก็ย่อๆนะครับก็คือ ยี่ห้อนี้นะครับเกิดจากพี่หมูนะครับก็คือพี่คุณพักนพันธ์นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับทางพี่เนี่ยเอานาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรือนอื่นนะครับ ไปหาคุณโต้งชื่อคุณปิยวัฒน์ชูตระกูลนะครับ ซึ่งท่านนี้นะครับเป็นคนทำหน้าปัดให้ทางพี่หมู และถามพี่หมูว่า อยากจะสกรีนยี่ห้ออะไรลงไปบนหน้าปัดไหม พี่หมูแกก็สงสัยอ้าวสกรีนได้ด้วยหรอ ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเป็นที่มาของการตั้งชื่อ ตอนนั้นเห็นนาฬิกาทางพวกอิตาลีนะครับ อาจจะเป็นแบรนด์ทางด้านพวกพานาลาอะไรเงี้ยดังๆอยู่ช่วงนั้นนะครับ ก็เลยลองดูว่าถ้าเป็นสไตล์ภาษาอิตาลีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็เลยไปค้นทางอินเทอร์เน็ต ก็เลยเจอคำว่าหมู หมูเนี่ยก็คือคำว่า maiale นะครับ แต่ว่าหมูเอาหมูอะไรดีก็เป็นหมูคนดีแล้วกัน ก็เลยค้นคำว่าคนก็คือ brava แล้วก็ gente แปลว่าดีนะครับ ก็กลายเป็นว่า MAIALE Brava Gente ก็คือ MBG ในปัจจุบันนี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็ทำมาประมาณ 5 ปีแล้วนะ ซึ่งโปรเจกต์ต่างๆที่ทาง MBG ทำมาเนี่ยโอ้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่โปรเจกต์1นะครับที่ 50 เรือนนะครับ ตามมาด้วยโปรเจกต์2 Pilot ประมาณ 24 เรือน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจเข็มขัดนะครับ กางเกงยีนก็ไป X กับทาง Picklework นะครับ ก็เป็นกางเกงยีนร้านชื่อดังอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ในเมืองไทยนะครับ รวมถึงพวกจักรยาน e-bike โน้ตบุ๊กนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งตัว น้ำปลาหวานนะครับ พี่แกก็ทำนะครับ นะพอมาถึงปี 2019 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ทาง MBG ก็ ออกมาเป็น MBG รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นนี้เป็น1ใน 4 รุ่นนะครับที่ออกแบบ มาเพื่อตอบสนองกับทางแฟนคลับนะครับ ซึ่งออกมา4แบบเลยนะครับ 4แบบ4สไตล์นี้ก็คือเริ่มด้วยสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และหน้าลายธงชาตินี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะก็ต้องบอกว่า เรือนธงชาตินะครับไทยเนี่ยอันนี้ฮะยอดจองเนี่ยแบบถล่มทลาย ซึ่งจริงๆแล้วเรือนนี้จะผลิตอยู่ประมาณแค่ 150 เรือน Limited Edition นะครับ ซึ่งจะมีการตอก number ทุกเรือนเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามียอดจองเนี่ยค่อนข้างเข้ามามากเลยนะครับ ทางพี่หมูนะครับก็เลยบอกโอเคนั้นถ้าใครจองก็ให้ แล้วก็กลายเป็นว่าต้องทำลายหน้าธงชาติเนี่ยถึง 250 เรือน อ่ะเดี๋ยวมาดูที่สเปคกันก่อนนะตัวเรือนนะครับอยู่ที่ประมาณ 40 มิลลิเมตรนะครับส่วนตัวขาลักนะครับอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรซึ่งเราจะมาหาตัวสายหนังสายนาโต้มาอะไรก็ได้นะครับมาตรงเนี้ย 20 มิลเนี่ยตลาดเยอะแยะเลยครับ แล้วส่วนตัวเครื่องนะครับก็เป็น NH35 ของ Japan นะครับเป็น automatic นะครับซึ่งสามารถ hack เข็มวินาทีได้ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็นกระจก sapphire นะครับพร้อมตัว Cyclops นะครับคือเลนส์ขยายวันที่นะมีอย่างหนึ่งที่อยากบอกนะครับตัวกระจก sapphire เนี่ยนะครับตรงที่ 6 นาฬิกานะ ทาง MBG เนี่ยก็จะมีการเลเซอร์เป็นรูปหัวหมูนะเอาไว้ซึ่งผมว่าก็ดูกิ๊บเก๋มากเลยนะ มาดูในส่วนของตัวพื้นหน้าปัดนะครับพื้นหน้าปัดเนี่ยสเปคบอกแล้วนะครับว่าเป็น enamel นะครับลายธงชาติซึ่งจะมี ตัว elephant marking นะครับก็คือรูปหัวช้างนะครับอยู่ที่ตำแหน่ง 9 นาฬิกานะแล้วก็ตรง โลโก้นะครับก็จะแบบล้อไปทางเหมือนทาง Rolex นิดนึงครับซึ่งเป็นมงกุฎนะฮะอันนี้ก็เป็นหัวหมูนะฮะใส่มงกุฎแล้วก็พร้อมสกรีนด้านล่างคำว่า MOLEX ส่วนด้านล่างนะครับตัวเนี้ยเป็นนาฬิกาดำน้ำใช่ไหมครับกันน้ำได้ถึง300 เมตรก็จะมีบอกนะครับว่า300 เมตรอยู่นะแล้วก็บอกเป็นไทเทเนียมด้วยซึ่ง อันนี้ก็ไป ทางเดียวกับพวก Submariner ของทาง Rolex นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นตัว Submariner นะครับอันนี้ก็ คนไทยก็อาจจะชอบนะครับว่าคำนี้นะครับว่าซับมารวยแน่ๆเลยนะกลับมาดูที่ตัวนี้ครับตัว ตำแหน่ง หลักชั่วโมงนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว เรียกว่าใช้ตัว Super Luminova นะ BGW9 หรือว่าตัว BGW9 นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัว BGW9 นี่นะครับก็จะสังเกตว่าถ้าเราอยู่ด้านนอกนะครับเหมือนแสงธรรมดาปกติก็จะเป็นตัว lume เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีขาวนะแต่ว่าพอเข้าที่มืดนะครับก็จะออกมาเป็นสีฟ้าเขียวนะครับซึ่งในนาฬิกาของพวกแบรนด์สวิสนะครับก็จะใช้ตัวนี้กันเยอะเหมือนกัน แล้วมาดูตัวนี้นะครับตัว ขอบ chapter ring นะครับ chapter ring ด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นออกเป็นคล้ายๆสีเงินๆนะครับแล้วก็มี engrave นะครับคำว่าตัว MOLEX นะครับพร้อมกับหัวหมูใส่มงกุฎนะครับอันนี้ล้อมรอบตัว chapter ring หมดเลยนะ ส่วนตัวขอบ bezel นะครับตัวนี้หมุนได้ประมาณ120 คลิก ลองฟังดูนะ ก็เท่าที่ผมลองหมุนนะก็คลิกเนี่ย เท่าที่รู้สึกได้คือโอเคนะแต่ รู้สึกว่ามันจะอาจจะคลอนไปนิดนึงและส่วนตัว insert นะครับซึ่งตอนที่เราสั่งจองกันไปนะครับ insert เนี่ยทางพี่หมูเนี่ยจะมีให้ insert อยู่ประมาณ2ตัวนะครับก็คือตัวเนี้ยเป็น insert คือ แบบฟิล์มนะครับ แบบนาฬิกาดำน้ำนะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นลักษณะเป็น GMT ซึ่งเป็นขอบเซรามิก แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ ส่วนมาดูนี้ครับ มาดูที่ตัว สายนะครับ ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสายที่ทำด้วยไทเทเนียมทั้งเรือนเลยนะครับ ทำพร้อมตัวเรือนด้วยนะ ซึ่งสายไทเทเนียมเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยรวมทั้งตัวเรือนแล้วมีน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเหมือนพวกสแตนเลสทั้งเรือนเลยนะ เดี๋ยวเราลองฉีกพลาสติกออกดูนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัว สายเนี่ยมีการขัดก็คือออกจะขัดด้านๆหน่อยนะครับ เป็นลายๆหน่อยนะ แต่ขอบด้านตัวเรือนเนี่ยนะครับ ก็จะแบบขัดเงานะครับ แต่ว่าจะสังเกตว่าการขัดเงาของตัวไทเทเนียมเนี่ยนะครับ มันก็เงานะ แต่มันอาจจะไม่ได้ดูแบบโดดเด่นเหมือนพวกสแตนเลสสตีลเลยนะ แล้วก็มาดูที่ตัว buckle นะครับ buckle เนี่ยก็คือจะมีการเปิดล็อกเหมือนนาฬิกาดำน้ำทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ล็อกอย่างนี้เป็น 1 ชั้น แล้วก็ตัวมีตัว snap lock อีกทีหนึ่งก็คือ 2 ชั้นนะครับ พร้อมโลโก้หัวหมูใส่มงกุฎนะ มาดูตัวนี้ครับ ตัว buckle นะครับ ตรงด้านในนะครับเนี่ยตัวเนี้ยผมอยากให้ดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังเนี่ยเขาจะมี เลเซอร์คำว่า MOLEX ครับ แล้วก็มีสุทธิสารนะครับ แล้วก็ Thai Made แล้วก็มาอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งนึงเนี่ย ก็จะมีตัวเลเซอร์เหมือนกันนะครับ ก็จะ Steel Linox นะครับ แล้วก็มีปีผลิต 2019 แล้วก็มีกรุงเทพ BKK นะ สายเนี่ยนะครับ ผม ตัดสายเองนะครับ ตัวเนี้ยจะมีข้อเสียนิดนึงว่าสำหรับคนที่ข้อมือเล็กนะครับ จะไม่สามารถที่จะใส่เรือนนี้พร้อมกับสายตัวนี้ได้ เนื่องจากว่าสายตัวเนี้ยสามารถตัดข้อได้แค่ประมาณ 3 ข้อเองนี่นะครับ ตัดมา 3 ข้อแล้วไม่สามารถตัดได้อีกแล้ว ซึ่งถ้าคนข้อมือเล็กกว่า 7 นิ้วลงไป ผมเข้าใจว่าน่าจะหลวมอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้องมีการปรับไปใช้พวกสายแถมนะครับ สายแถมตัวเนี้ยของพี่หมูนะครับที่ให้มานะครับ ซึ่งตัวเนี้ยสายแถมเนี่ยก่อนหน้านี้ทางพี่หมูก็คือกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะใส่สายแถมอะไรดีให้กับทางแฟนคลับนะครับ ก็เลยสั่งตัว Rubber B แต่ Rubber B เนี่ยมันแพงมากนะครับ เส้นหนึ่งตกประมาณ 8,500 บาท แต่พี่หมูเนี่ยก็สั่งตรงกับโรงงานที่ทาง Rubber B สั่งทำเหมือนกันนะครับ แต่ใช้คำว่า Rubber M นะครับ อันนี้สายแถมของ MBG นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองมาแกะสายดูแล้วนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงดูนะ สายตัวนี้นะครับ ผมจะบอกเลยว่างานเนี้ยนิ่มนะครับ สายนี่นิ่มมากเลยนะครับ เหมือนถามว่าผมเคยจับของงาน Rubber B ไหม ผมก็เคยจับนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าความรู้สึกคือ ใกล้เคียงกันมากเลย บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะบอกเหมือน 100% เลยก็น่าจะบอกได้เลยนะครับ สังเกตนะครับ ออกจะดูลุคสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็ตัวเนี้ยก็จะมี มีพิมพ์คำว่าสุทธิสารไทยแลนด์นะครับ อันนี้ก็คือของคนไทยทำนะครับ ซึ่งจ้างโรงงานทำแล้วก็ เปลี่ยนชื่อมาเป็น Rubber M นะ เห็นนะครับอันนี้ Rubber M นะ โอเค ก็ขนาดสายหูสายก็ประมาณ 20 มิลนะครับ สามารถใส่ได้ เอาไว้ถ้าจะตัดไงค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ตอนนี้ผมขอแวะมาดูตัวกล่องนิดนึง อยากให้ดูกล่องครับ กล่องเนี่ยเป็นกล่องลักษณะเป็น Traveler Box นะครับทำคล้ายๆกับทาง Rolex ที่ทำเป็น Traveler Box มานะครับ แล้วก็มีตัวนี่ครับ ตัวใบประกันนะครับ ของ ที่ทางยี่ห้อ MBG นะครับ ก็ งานประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้กล่องก็ไม่มีอะไรครับ ผมอยากเปิดกล่องให้ดูนิดนึง นะก็มีใส่โฟมนะครับ ก็สไตล์เดียวกับพวกของ Rolex นะครับ แล้วก็มีป้ายห้อยแค่นี้ นะ MBG นะครับ แล้วก็บอกว่าเราสามารถติดตามได้ที่ IG ไง แล้วก็มี Facebook อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวกลับมาดูนิดนึงครับ ในส่วนของ ฝาหลังนะครับ ฝาหลังเนี่ยก็เป็นฝาหลังแบบทึบขันเกลียวเลยนะ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ เรือนเนี้ยเป็นเรือนที่ผลิตอยู่ที่ 250 เรือนตามที่บอกไปนะครับ เรือนนี้เป็นเรือนที่ 168 ก็เลยจะเป็น 168/250 แล้วส่วนฝาหลังเนี่ยก็จะมีสกรีน ตัว MOLEX นะครับ ก็คือ MAIALE BRAVA GENTE นะครับ พร้อมหัวหมูนะ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็จะมีตัว หัวหมูเหมือนกันนะ อันนี้เป็นการเลเซอร์ไปนะ หัวหมูพร้อมมงกุฎนะครับ ส่วนตัว crown guard นะครับ ตัวนี้ ก็จะปกป้องเม็ดมะยมสกรูดาวคลาวนะครับ ตามสไตล์ของนาฬิกาดำน้ำ นะ ตอนนี้เราก็ทราบข้อมูลไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองขึ้นข้อกันดู ข้อมือของผมนี่ 7.25 นิ้วนะ ใส่ MBG MOLEX Thai Flag นะ ก็ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนนะ ตัวสายเนี่ยที่ผมบอกเป็นไทเทเนียมมันมีขัดได้นะจริงนะ แต่พอโดนแสงมันก็มีการ สะท้อนแสงบ้างนะครับ ก็คือถือว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า น่าเกลียดนะครับ โอ้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ในส่วนของตัว หูสายตรงนี้นะฮะ ตรงที่เป็นตัว N-Link นะครับ ก็ N-Link เนี่ยเขาทำตรงกลางนะฮะ มายื่นๆหน่อยหนึ่งทำให้ตัว สายเนี่ยก็คือเหมือนกับโค้งรับกับข้อมือ แต่ว่าตัวสายเนี่ยที่บอกแต่เบื้องต้นไปนะ สายเนี่ยคือตัดได้แค่ 3 ข้อยังไงมีการหลวมอยู่สังเกตว่าทางผมเนี่ยจะมีช่องว่างอยู่เลยนะ เดี๋ยวยังไงอาจจะต้องทำคลิปในการเปลี่ยนสายดู นะ แล้วก็ส่วนถ้าใครสนใจตัวแบรนด์ MBG ก็สามารถติดตามใน Facebook หรือ IG ของกลุ่มได้นะ ก็โดยคนไทยนะครับ อันนี้ยังไงก็ ฝากกดติดตาม Subscribe ในช่องของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ